ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ เมนูที่พลาดไม่ได้ ก็เมนูเพิ่มความอบอุ่นหมูกระทะชาบูนี่แหละค่ะ แต่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนรู้ไหมคะ หมูกระทะและชาบูเนี่ยค่ะ ต้องใส่ผักชนิดนี้คืออร่อยมาก มันคือถั่วลันเตาที่ปลูกไว้กินยอดค่ะทุกคนบ้านแฟนกุ้งเขาจะเรียกกันว่าวันเดอร์จิง
ที่
หรือภาษาจีนกลางก็จะเรียกกันว่าโต้เหมียวนั่นเองค่ะ สำเนียงไม่ถูกต้องก็อย่าว่ากันนะ บนดอยที่กุ้งอยู่นะคะ ทุกคน พอเข้าฤดูหนาวนะคะ ผักชนิดนี้ก็จะปลูกกันเกือบทุกบ้าน วิธีการปลูกนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย ขุดดินเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ จากนั้นก็หย่อนเมล็ดถั่วลันเตาลงไปในหนึ่งแถวนะคะ ก็ค่อยๆหยอดเมล็ดลงไปแบบนี้ อย่าหยอดลงไปเยอะนะเราใส่เมล็ดลงไปเยอะเนี่ยค่ะ
ถ้า
เวลาเขาโตขึ้นมายอดเขาจะไม่สวย ใส่เมล็ดเสร็จนะคะ ก็โรยปุ๋ยลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็กลบดิน การปลูกถั่วลันเตากินยอดเนี่ยค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยเฉพาะครั้งแรกที่ปลูกเท่านั้นนะ พอเขาโผล่พ้นดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็งดใช้สารเคมีทุกชนิดเลย ถั่วลันเตาที่ปลูกไว้กินยอดเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะนะ บนดอยที่กุ้งอยู่เนี่ยค่ะ เขาจะเลือกปลูกผักชนิดนี้ในฤดูหนาวเท่านั้น และก็จะอาศัยน้ำค้างที่ลงมาในตอนกลางคืนและตอนเช้าเท่านั้นนะ ผักชนิดนี้เนี่ยคู่ควรกับหมูกระทะแล้วก็ชาบูมากๆ ทุกคนรู้ไหมคะ บนดอยที่กุ้งอยู่เนี่ย เวลาจะกินหมูกระทะหรือว่าหม่าล่าชาบูเนี่ยค่ะ ผักเราก็เข้าไปเก็บเอาตามสวน มียอดถั่วลันเตา มียอดฟักแม้ว หรือบางทีก็มียอดฟักทองด้วย ก็จะใส่อยู่ไม่กี่อย่างนี้แหละค่ะ เอาจริงๆนะ ผักที่จะซื้อกินเนี่ยมีน้อยมาก ที่ซื้อมาใส่ประจำเลยก็จะมีเห็ดเข็มทองกับผักบุ้งเท่านั้นแหละค่ะ อย่างวันนี้ใจมันเรียกร้องอยากกินทั้งหมูกระทะและก็ชาบูก็จัดไปทั้งสองอย่างเลย ขาดไม่ได้ก็เส้นมันหนึบนะคะ ของโปรดเด็กๆ กินหมูกระทะที่บนดอยอ่ะมีไม่กี่อย่าง แต่ทำไมมันอร่อยก็ไม่รู้นะ